สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกห้า อัปเดตราคาทองล่าสุด ราคาทองห้าร้านดังเยาวราชมาอัปเดตได้รับชมครับ สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองคำนะครับ สำหรับวันนี้ราคาทองปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่งรับซื้อที่ สามหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นเก้าสิบสอง บาท ขายออกที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ ราคาทองโลก Gold Spot อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ หนึ่งศูนย์สี่จุดหนึ่งแปด จุด ค่าเงินบาทยังคงอ่อนค่า สามสิบห้าบาทสี่สิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ต่อไปจะเป็นราคาทองคำแท่งบวกค่าบล็อก และราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นส่วนลดและลวดลายนะครับ ซึ่งทางเราทำราคาไว้ตั้งแต่ หนึ่ง กรัมถึง ยี่สิบ บาท ช่องที่หนึ่งของทองรูปพรรณจะเป็นราคากลางโดยสมาคมค้าทองคำ ช่องที่สองจะเป็นราคารับซื้อโดยเฉลี่ย ช่องที่สามจะเป็นราคาขายออกที่รวมค่ากำเหน็จแล้วนะครับ ท่านผู้ชมสามารถตรวจสอบได้เลยก่อนซื้อขาย ซึ่งเน้นย้ำว่าแต่ละร้านอาจไม่เท่ากัน ซึ่งบางร้านเวลารับซื้อเขาจะหักส่วนต่างไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นราคาทองนะครับ ห้าร้านดังเยาวราชนะครับ ก็จะมีร้านทองหัวเส้งเฮง จินหัวเฮง ร้านทองแม่ทองใบ ร้านทองออโรรา ร้านทองแม่ทองสุกนะครับ ก็สามารถตรวจสอบราคาซื้อขายได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ